พามาเบิ่งธรรมชาติพี่น้องอยู่สกลนคร เพิ่นดำนา <coughs> เบิ่งนกบินดื้อวืออยู่ เพิ่นดำนาปัง นี่หานก มื้อนี้หนาวหนาวอยู่สกล อากาศหนาวแฮง อยู่ทางนวนครแต่ก่อน โอ้ย ฮ้อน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  ฮ้อนแปดแสน อยู่นี่เพิ่นหนาวเสยว่ะ หนาวแฮง เจ้าสูบน้ำใส่ข้าว ใส่รถไถได้สูบเลย ใส่รถไถสูบเข้ามา ว่าดำนาเนาะ วิธีคน เออ ดำนา เพิ่นดำนาปัง ข้าวเพิ่นก็งามอยู่เดะ ข้าวเพิ่นงามงาม มีสระบัวพร้อมอยู่หม้องหั้นน่ะ มีสระบัว เพิ่นเลี้ยงงัว โอ้ตาย เหลื่อมตา มีงัวพร้อม สองสามตัว อากาศหนาวแฮง เอ้ย บ่น่าเชื่อเนาะ อยู่นวนครนี่สิร้อนร้อนเดะ แต่ว่า มาอยู่สกลนครหนาวนี่แหม ขนาดอยู่ <laughs> ขนาดอยู่อันเดียวกันมันร้อนร้อนหนาวหนาวจั่งใดบุ ข้าวก็งามอยู่เดะ เป็นกอกออยู่เพิ่นดำ งาม เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พามาเบิ่งข้าวซื่อๆ เพิ่นดำนา เห็นเพิ่นดำข้าวเพิ่นงามงาม ข้าวแม่ข้อยนี่ล่ะว่ะ ข้าวอีแม่เพิ่นดำ <coughs> แต่ว่ามันก็งามดีอยู่ ข้าวเพิ่น แต่ได้เกี่ยวอยู่ดอกปีนี้ ปีว่างหั้นน้ำท่วมเบิด บ่ได้กินข้าวพอเม็ด